ผมมากันนัวมาก นัวอะไรกันขนาดนั้น
เฮ้ยได้นะเอ้ย
ได้ผมเก็บให้
อุ๊ยโอ้โหโดนทอน เดี๋ยวแล้วนะครับ
ตาย อดเล่นตายที่สองเลย
เกาะแล้วนะครับ เฮ้ยเอา
ได้บอร์ดไปเลย
ยอมแพ้ทันเปล่า
โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่ขึ้นอยู่ผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้เนี่ยดอยก็ไม่มีเพื่อนเล่นอีกแล้วดอยอยากจะหาเพื่อนเล่นสักคนนะครับแต่ปกติเนี่ยดอยก็จะไปเล่นกับเกมเมอร์ในแอป Lita ครับเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยดอยขอเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยนะดอยจะไปเป็นเกมเมอร์เองให้คนอื่นเนี่ยสามารถมาออเดอร์ดอยได้เล่นกับดอยได้นะครับแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นดอยไปเล่นด้วยนะฮะโอเคครับไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการเป็นเกมเมอร์ในวันนี้นะฮะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มจากการสมัครกันเป็นเกมเมอร์กันก่อนนะครับวิธีการสมัครเนี่ยก็คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับข้อมูลในเกมนะครับแล้วก็รูปภาพที่แอปกำหนดนะครับส่วนรูปภาพเนี่ยของดอยเนี่ยดอยขึ้นรูปเป็นรูปโนโน่ไว้นะเนื่องจากทางดอยไม่ได้เปิดหน้าดอยคุยกับทีมงานไว้เป็นกรณีพิเศษนะแต่ตามหลักการของแอป Lita เนี่ยต้องใส่รูปจริงๆของเราไว้นะครับประมาณนี้แล้วช่วงนี้สำหรับคนที่สมัครใหม่เนี่ยสามารถหมุนวงล้อนะครับรับส่วนลด 99% นะแล้วก็ใครเนี่ยเลือกเล่นกับเกมเมอร์หน้าใหม่เนี่ยแบบดอยนะครับลดไปอีกออเดอร์ละ 50% เลยคุ้มมากๆนะครับเป็นการอุดหนุนแบบเกมเมอร์หน้าใหม่นะครับไปในตัวนะครับประมาณนี้ไปดูดีกว่าว่าการรับออเดอร์ของดอยวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับไปรับชมกันเลยก็กดออนไลน์ปิ้ว ประมาณนี้ มา ลูกค้ามาแล้วรับงานต่อฮะ ฮัลโหลครับ
ค่ะอันนี้ชื่อว่าอะไรอะคะ
ชื่อช็อปครับแล้วบอสชื่ออะไรครับเนี่ย
เอฟค่ะสระเอนอหนูสอเสือใช่
อ๋อ ครับโอเคครับ
โอ้ยขออภัยด้วยนะคะถ้ามันมีเสียงไก่เป็น background นิดหน่อย
<laughs> ได้ฮะ
อันนี้ เล่นตำแหน่งอะไรอะครับ
เล่นได้หมดเลยครับ
อ่าโอเคค่ะเอ้ยนะแบบนายต้องชวนเราคุยหรือเปล่าเราเป็นคนออเดอร์นายมาปะ
โทษทีนะง่วงๆแล้ว
เอ้ยเอ้ยขอโทษเน็ตมาช้าไปหน่อยใช่ไหมขอโทษครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับแล้วทำไมถึงออเดอร์เรามาเหรอ
ไม่รู้สิก็แบบเห็นเป็นเกมเมอร์ใหม่อ่ะแล้วก็เลยหนับหนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ปกติเนทชอบออเดอร์เกมเมอร์ใหม่ๆครับ
โอ้ย ดีจัง นั่งรอนานแล้วว่าจะมีคนออเดอร์
จริงเหรอเอ้ยแต่ว่าทำไมไม่ใช้โปรไฟล์เป็นรูปหน้าใช่ จะได้มีคนออเดอร์ไง
อ๋อเหมือนรูปมัน error มั้งครับก็เลยแบบว่ายังเปลี่ยนไม่ได้แต่จริงๆยื่นเปลี่ยนไปละ
เอาจริงๆเนทก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะแต่แบบว่า
ผม อ๋อได้
แบกด้วยละกันนะคะ
ได้ครับตามสโลแกนฮะเล่นกับผมชนะชัวร์
จริงเหรอแล้วถ้าไม่ชนะอะ
จริงฮะ ให้นะให้ซ่อมเลยฮะ
พูดแล้วนะ เอ้ย
แม่ผมซ่อมให้สองตาเลยแบบว่าเอาดาวคืนให้มันบวก
เฮ้ยเกินเกินเกินก่อนเดี๋ยวขาดทุนนะไม่เอา
ไม่ให้มีขาดทุนนะเราให้แพ้หรอก
เอาเป็นแล้วอันนี้เป็นแบบว่าได้ลองไปคุยกับแบบว่าคนอื่นที่เป็นเกมเมอร์หรือยังคะเนี่ย
อ๋อยังนะครับเพิ่งมาใหม่ครับเนี่ยเพิ่งรับออเดอร์ไปไม่กี่คนเองฮะยังไม่ชินเหมือนกัน
อ้ำอันมาได้กี่วันละคะ
มาวันนี้วันแรกครับที่ได้ลองรับงานจริงๆ
โอ้ยงานนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่มาวันแรก
แล้วปกติต้องชวนคุยยังไงบ้างครับเนี่ยปกติเวลาเล่นเกมคนเดียวแบบไม่ค่อยได้ชวนใครคุยครับเลยคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ใช่
เออเอาจริงๆแบบว่าเนก็ลืม moment การเล่นคนเดียวไปนานแล้วนะ <laughs> เออเอาจริงมันคงจะเหงาหน้าดู
อืม อืม
เดี๋ยวพอเล่นกับคนอื่นไปเดี๋ยวก็ชิน
ใช่
คุยไปเรื่อยเปื่อยแหละนิดว่าแต่ส่วนใหญ่ก็แบบว่าคุยแต่ว่าอย่าให้เสียการ call เกมอะไรเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งถามว่าเนท call ไหมเนทก็แบบว่า เนทก็ไม่ได้ call เก่งอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่า
อืม
เนทพูดตรงว่าเนทเล่นไม่เก่งแต่ว่าเนทมาแบบในสาย entertain ตอนที่เนทเข้ามาใช่
อ่า
ใช่ใช่
จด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 
แบบ เขาจะให้ช่วยฟาร์มเหรอหรืออะไรเขามี backup
พอดีเน้นเล่น แบบเงียบๆอะไรเงี้ยมาก่อนก็เลย ไม่รู้ว่า จะเข้าได้ไงที่จะคุยยังไงดีอะไรอย่างงี้ วิทำไงข้างบนโดนนะฮะ
เฮ้ย
อ้อยยังไม่มีแดงนะขโมยได้ยังไม่ได้นะอุ้ย
ไปเลยครับ
อ้อยน่าจะตายนะ ผมกำลังไปนะครับ
เนทไม่มี skill แล้ว เฮ้ยแต่ว่า on ดึกอยู่เหมือนกันนะวันแรกก็ on ล่อไปตี 4เลยนะ
อ๋อ
เออ
พอดีเป็นเกมเมอร์ที่แท้จริงไงฮะต้องเล่นเกมดึกตื่นเช้าเอ้ยไม่ใช่ตื่นบ่าย
เจม เฮ้ยเนทเข้าใจเลย วันแรกที่เนทมาเนท on ประมาณแบบ โหเท่าไหร่วะ แบบหลายชั่วโมงมากๆกว่านี้จะมีออเดอร์แรกอะแล้วแบบ
อืม
หลังจากนั้นก็แบบมาช่วงดึกๆเนทก็เลยกลายเป็นแบบบุคคลที่นอนดึกโคตรๆเลยเว้ย
จองคิวนะ ว่า คนรู้เวลา timing ใช่ไหมว่าต้องออเดอร์ตอนเวลาไหน
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
เป็นปกติเลย
เห็นไหมโอ้โหเขาใส่กันนัวมากเลย
อุ้ยไม่มีแรงสู้ยีน่าฮะ
ใส่ได้นะ ขี่ม้าเลยแปะ แปะ แปะ
วิ่งตามไม่ทันเลยครับ
ตานนะฮะสวยฮะ เฮ้ยเม็ดเขียวอยู่นี่นาเราอะ
เล่นบ่อยเฉยๆเอาจริงๆ
เฮ้ย
เนไม่กล้าแบบว่าบอกใครเลยไม่อยากให้มันติดอ่ะเพราะว่าเล่นบ่อยเฉยๆชอบเล่นเวเลสเพราะว่ามันสนุกเฉยๆ
เฮ้ย
ใช่ใช่ ความจริงแล้วเนเป็นผู้หญิงที่เล่น
<laughs>
MOBA ไม่ค่อยเก่งเลยตอนแรกอะ
เฮ้ย
แต่ว่า
อืม
ถูกใจ ตัวแรกที่เข้ามาเพราะอยากเล่นเลยก็คือยีน่าฮะแล้วรองลงมาก็เป็นเวเลสเนี่ย
อืมอืม
รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์แปลกๆเสน่ห์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม แต่ปกติผู้หญิง ส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะไม่ค่อยชอบเล่นตัวบูบูกันนะแบบ assassin เนี่ยน้อยหายากอะที่เล่นแบบบูบูแนวแนวไง
เนทเป็นพวกอึดอัดอะเวลาต้องตามหลังใครอะแล้วเวลาเนทเล่นตัวบางๆเนทก็ล้วงใครไม่ค่อยเก่งด้วย
อ๋อ อ่าก็เลยต้องแบบว่าแบบต้องแบบมีกล้ามเนื้อนิดนึงแล้วก็
ใช่แบบ ถูก
ต้องเข้าไปใส่ได้ด้วยไม่ต้องรอเพื่อน อ่า
ถูก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม
อุ้ยแต่ว่าเนทอะดูแบบว่าชอบชอบ น่าจะเป็นเพราะเนทติดดูพวกแบบเกมเมอร์อะไรพวกนี้มาเนทชอบดูรีมิกเลยพวกเนี้ยแล้วแบบ
อ่า
เห็นเขาเล่น offlane อะมันเลยแบบ แบบอึดอัดและที่แบบต้องเล่นตัวแบบ
อืม
mage อะไรเงี้ยซับแต่ว่าสมัยก่อนอะ
อ่าเข้าใจ
เนทเล่นแต่ support เลยเพราะว่า เล่นแบบว่าตอนแรกๆอะอยู่ rank ล่างๆอะ
อือฮึ
มันท้อมากอะมันไม่
<laughs>
มันแบบหยิบ carry มาหยิบนู่นนี่นั่นมามันไม่ไหวจริงว่ะ
อ่า get
เนทเล่น sup แทบทุกตาเลยเว้ยแล้วพอหลังๆมามันเริ่มอึดอัดเพราะว่า
มัน
sup มันไม่มี damage
ใช่ครับมันเล่นเองไม่ได้
ก็เลยเริ่มเล่นแบบว่า fighter sup อะไรเงี้ย
<laughs>
ใช่นี่ก็เลยเป็นที่มา
อย่างนี้นี่เอง
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าไม่ค่อยอยากเล่น sup เพราะว่าเนทมองว่า sup อะเดินเกมสำคัญพอๆกับป่าเลยมันเลยแบบ
<laughs> มัน
ว่าเราอะกากอยู่แล้วด้วยอะ get ว่าเหมือนเราเพิ่งมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วแบบ
<laughs> มัน ซับมันเหมือนเป็นหางเสืออะไรวะนั่นนะครับมันก็คล้ายๆกัน
เรา ใช่ เออใช่แล้วมันแบบกลัวเดินเกมคือถ้า sup เดินเกมเปิดพลาดก็คือแพ้เลยอะ
ก็เหมือนเป็นการลากเพื่อนไปตายหน่อยๆ
อะไรเงี้ยนี่ก็เลยแบบ ไม่ เออเออใช่อย่างนั้นเลยเว้ย
<laughs> อ่าเฟียนั้น
กลัวมากก็เลยแบบไม่เอาละ
อืมแต่ว่า มันซับมันคล้ายๆป่าแต่ไม่มีตังค์
เออถูกถูก มันเดินไปทั่วทุก map แบบทั่วทั้ง map เหมือนกันอะ
อืม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทันไหมครับ
โอ้ยเฮ้ย เกิดรอบเรา1-4อะ เฮ้ยสับตาย ยังไงครับยังไง
อุ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยโหไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เอ้ยไม่ทัน
ชิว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 ๆเงินยังนำอยู่
ไม่คิดบ้างเหรอว่าเนี้ยอาจจะเข้าไปตั้งใจแบบว่าไปแจกเขาเพื่ออยากเล่นอีกตาหนึ่งก็ได้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรฮะผมจะพลิกสถานการณ์เอง
เฮ้ยสุดนะ
<laughs> หยอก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 ถ้าแพ้ก็แพ้ก็แค่ซ่อมไม่มีปัญหา
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนดันให้ แต่ว่ามีข้อเสียนี้อย่างหนึ่งคือเนตติดนิสัยชอบออก damage แล้วแบบยืนให้เพื่อนไม่ได้บางที
ไม่เป็นไรครับออกแท้ง
อันนี้เป็นข้อเสียที่แบบ
มาให้แล้วฮะ
<laughs>
ยืนได้ครับเดี๋ยวผมยืนให้
ชอบเลยครับ
เดี๋ยวผมยืนให้แน่นอน
เฮ้ย อีซี่เขารู้ทันว่ะเนตดักไม่ทัน
แล้วปกตินี่ดู YouTube ช่องไหนบ้างครับเนี่ย
ดูเยอะนะ
แล้วแบบนอกจากรีมิกอะไรเงี้ยดูคนอื่นไหม
สมัยก่อนเป็น main sup ไงต้องดูกายหงิดละ
อ่า
โอ้ยอะ เฮ้ยมันล้ำหนูแล้วหนูก็จะตาย
อืม อ๋อ
เฮ้ยชอบดูมากเวลา ชอบดู พวกกายหงิดกิจงายดู นักแข่งอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าแบบ
อืม
ปกติเวลาเราดูอ่ะมันจะเป็นช่วงดึกๆไงแต่ว่าช่วงนี้คือแบบว่าก็รับออเดอร์ช่วงดึกอะมันก็เลยทับกันไปหมดเลย
อ่าฮะ นี่ไงโอ้โหไฟกันนัวมาก
ต้อง
นัวอะไรกันขนาดนั้น
You have defeated an enemy.
แล้วแบบ Doyser นี่ได้ดูบ้างไหมครับ
เฮ้ยดูเนโคตรชอบ Doyser เลยล่าสุดที่ดูมาเนี่ย คลิปไอ้นี่เว้ยคลิป เทลโอ้โห ปกตินะเนทไม่เคยเห็น Doyser ได้ skin เร็วขนาดนี้แต่ว่าถือว่าเทลเขาได้แบบ คุ้มมากตอนแรกเกือบเปิดตามพี่ดอยแล้วแต่ว่าแบบ
อืม
เนทว่ามันแบบไม่ไหวว่ะฉันว่าแบบฉันต้องเกลือมากกว่าเขาแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วแบบจังหวะ ที่แบบเขาคลิปล่าสุดที่ดูมาคือเล่นเทลใช่ป่ะ
อืม ครับ
เนคิดว่าแบบไม่น่าได้และคลิปมันจะเป็นคลิปไฮไลท์อยู่หน้าปกอะที่มันจะเป็นช็อตที่แบบเพนกำลังจะมาล้วงอะคิดว่าแบบไม่ได้แล้วแต่ว่าสุดจริง
อือฮึ <laughs>
เขาเป็นคนทำ tier rank แบบว่า นี่เออก่อนที่เนจะมาเล่นอ่ะนี่ก็ดูแบบว่าการเดินของ sup อะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนอันเนี้ยเดิน sup ใช่ปะแบบเล่น sup อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม ครับ
ทำให้ได้รู้ว่าแบบอ๋อ patch ช่วงเนี้ยมันเป็น patch แบบเดินคู่ mage นะอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนนั้นที่ดูอะแบบเออใช่ใช่
อืม อืม
ดูบ่อยเขาเป็นคนเล่นใจเย็นด้วยนะเน็ตว่า
อืม
ใช่ใช่ใช่เนตว่าเขาค่อนข้าง เล่นเล่นดี
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยจะเอาเหวอ
Onslaught.
เฮ้ย
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เราแค่ชง
<laughs>
เดี๋ยวออกแทงให้ มาละได้ damage ที่ต้องการละ
พี่เขายืนแบบนี้คือเขาหมายความว่าอย่างไร
เฮ้ย
หนูจะทนไม่ไหวแล้ว
โอ้โหมันใส่ข้างหลัง อาจิเข้ามากลางวง
แบบว่า background เป็นน้องไก่ค่ะน่ารักน่ารัก
Enemy ultimate.
ยิงหน่อยเพื่อนทีเดียวเออเอลซู ฉันเข้าใจนะไม่เป็นไร
flicker นะฮะ
โอเคค่ะ ไปเคลียร์คลิปล่างแป๊บ
คือทีมเราเล่นดีนะ แต่อย่างเดียวคือไม่ค่อยดันป้อม
ก็คือหนูเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เวลาเล่นเล่นแล้วเล่นแบบว่าหลงลืมการดันป้อมไปแล้ว
มันต้องเริ่มจากการเคลียร์
นี่ไง
wave ก่อนพอทำ wave แล้วป้อมมันก็จะตามมา
อู้ อู้ ยิงแรงจุง
ถ้าเราไปบวกแล้วลืมดันป้อมก็นั่นแหละ ไม่เคลียร์ wave ไงก็เลยไม่ดันป้อม เป็นผลพวงตามๆกันไป
งอ โอ้ยฉันต้องออกของแทงฉันรู้ตัวฉันต้องออกอะไรสักอย่าง
ไม่ ออกแค่เกาะสัก ชิ้นสองชิ้นก็พอแล้วครับโอ้มันนึงนะ
หนูจะออกชิวออฟลอต สักชิ้นหนึ่ง
ตายเลย
เฮ้ย
จบแล้ว
เกิด
ไม่นะโดนอ้อยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เหม่อแป๊บเดียวเองไงเมื่อกี้ <laughs> ก็ลงมาไม่ทัน
เฮ้ยจะหลับแล้วเหรอ
<laughs> เปล่าเราคิดไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นคำนวณแล้วว่าเมื่อกี้คำนวณผิดไปนะ เฮ้ย เราจะออกอะไรอะ โอมิอาร์มเหรอ
ใช่ไม่ดีเหรอ
เฮ้ย เปล่าไม่เคยเห็นคนออกเลย <laughs> ไหนตัดเลือดมูลาเคยเห็นนะ
ทำไม เป็นเซอร์ไพรส์ปะ
แต่โอมิอาร์มยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ลองได้นึกว่าจะออกดาบไอ้นี่ดาบอะไรดาบกันเวทอะไรอย่างงี้
ดาบกันมีดตอนแรกก็จะออกอุ๊ยบัก โอ้ยตอนแรกก็จะออกแต่ว่าแบบว่ามันออกอันนี้มาแล้วอะขายไม่ทันละ
กลาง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 จะระเบิด
อันนี้เอาจริงไอเซตไอเทมอันเนี้ยเนทก็ไม่ได้เป็นคนคิดเองหรอกแต่ว่าเนทออกตามคนที่ เขาติด top ของเวเลสอะ
เข้าใจดูไกด์ดูไกด์
ใช่ใช่แล้วก็เอามาลองเล่นเฮ้ยแต่มันก็แรงนะแต่ไม่รู้มันช่วยอะไรวะไม่เข้าใจเหมือนกันหนูยังงงๆปกติหนูออกเวเลสแบบว่าถ้าเล่นเวเลสหนูจะออกแค่พวกตัดเลือดกับมูลาสองชิ้นแล้วก็ที่เหลือจะออกของแท้งอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีอ่ะมันรำคาญ
อือฮึ เพื่อนเพื่อนตุย
เอ้ยไม่นะ
แปลกๆตอนนี้
หมดแต่พูด
Enemy bloodbath.
ไม่นะ
You have defeated an enemy.
โอเค
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
รอดแบบชิวเฉียด แปลกๆนะ <laughs> ตอนนี้แปลกๆ
<laughs> แปลกๆอะไร
มีกลิ่นตอนนี้มีกลิ่นป่าไม่ค่อยดุเท่าไหร่ carry ตุยง่าย
เราจะไม่ให้คุณขาดทุน
ยีน่าเงินนำมากแบบต้อง shutdown ยีน่าแหละขนาดเนี้ย ตอนแรกว่าจะออกแทงต่อนะแต่คิดว่าน่าต้องขึ้น damage มาแบกละ
แต่ไป ขออภัยกับเรื่องราวนี้
มันเทินไปไหมอะ
An ally has been defeated.
มันเอาตัดเลือดมาให้
ยีน่าดักอยู่แอลขวานะ อย่าเข้ามา เอื้อ
เฮ้ยสวยครับ
โถเอ้ย เอ้ย
มันพิวให้ตัวนี้ ค่อยๆก็ได้ค่อยๆก็ได้พอละถ่ายกันถ่ายกัน
ไม่ทันไม่ถึงไม่ถึง
มาแค่นี้ครับหอมพอบางของคอ เลือดเราโลนะต้องถอยนะ มีคลิปนิดหน่อย
โอ้ยไม่อยากให้เสียป้อมกลางเลยอ่ะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียเคลียร์ไว้หมดละกลับก่อนได้ครับ
โอเคค่ะ
โอ้ย เอาวะ
เฮ้ยได้นะเอ้ย
ได้ของเก็บให้
อุ๊ยโอ้โหโดนทอน อุ้ยโหดจัด
มีหน้าวิ่งมา
Your team has
เฮ้ยเราถอยมาเถอะ
An enemy has been defeated.
เอาสุดๆเอา อันได้ก็เอาไปช่วยอยู่
Your team has destroyed a tower.
ใจไว้หนุ่ม
กระปุย ทุกคน
ตีได้นะ
ขอร้านแบบสวยๆ ออกมานี่
ไม่ทันไม่ แตก
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นซับเราเป็นซับ
Team has destroyed a tower.
ถอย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  มันเอาขนาดต้องช่วยมันหน่อยเอามันเอาช่วยมันหน่อยเฮ้ยโอ้โหเอาวะเพื่อนโหดจัด
เอาวะเอาวะ
เพิ่งบอกว่าเพื่อนไม่โหดเนี่ยเพื่อนโหดเลย มันต้องหมิ่นกัน
เพื่อนโกรธแล้วอ่ะ
มันต้องหมิ่นกันนิดนึง
เพื่อนโกรธแล้ว
คืออันนี้ไม่ได้เปิดไมค์นะเพื่อนน่าจะสัมผัสได้ว่านินทา แต่ว่า
เฮ้ยเก
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
ิน
ไม่ใช่ละอันเนี้ย
ไม่นะเอลโซเกิดอะไรขึ้นกับเขา
มันถอยเถอะ ถอยเถอะกลับมาตั้งหลักก่อนก็ได้นะก็เกิดแล้วเป็นปัญหาที่ทำให้คนไม่ค่อยขึ้นแรงนะก็คือ
โอ้โห ทำไม
ไม่รู้ว่าตอนไหนต้องถอย ส่วนใหญ่มัวแต่บวกกัน
เฮ้ยเน็ตเป็นบ่อยเลยเน็ตออหน้าป้อมเขาบ่อยมากแล้วพอเน็ตกลับมาดู
อ๋อครับ อืม
replay ตัวเองเน็ตก็รู้ว่าอ๋อคือพอเรามองจากมุมที่สามอ่ะ
อืม อืมเป็นคนนอกเกมอะเมื่อไหร่
เราถึงจะรู้ว่าเอ้ยจังหวะนี้เราต้องไปเอา object แล้วอะไรเงี้ย
มันไม่มีอะไร
เอออันนี้พูดถูกนะ
ก็มัน เวลายืนหน้าป้อมก็ต้องถามตัวเองว่ายืนแล้วมันได้อะไรหรือเปล่าถ้ายืนแล้วได้ก็โอเคก็ได้แต่ถ้ายืนแล้วไม่ได้ก็รู้กันว่าไม่ได้ <laughs> แต่ยังไม่ได้ต้องทำ
หรือเปล่า
wave ล่างก่อนครับ wave ล่างให้บนทำสูงใช่ พอในทำ wave เนี่ยสูงทำล่างเสร็จก็พอ creep มันชนป้อมบนตี dark ได้เลย เนี่ยมันมีคนต้องไปรับคนหนึ่งเห็นไหม
โหด จ้า
โอ้เยอะไปฮะ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
มันเสียไปเยอะแล้วนะ
เฮ้ยโดนโอ้โห
เสียดายเมื่อกี้
รอดักได้ไหม
เอาได้นะมันโลอ่ะ
หรือยังไง
แต่ว่าป้อมกลางก็ตีได้นะเอาป้อมกลางก็ได้มันโลอ่ะถอยต้องถอยละได้ป้อมกลางถอย
Team has destroyed
ถอย สวยละสวยละ ไม่คือเมื่อกี้เข้าไปเอา skill ให้เยอะละแต่ว่า อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
สวยสวยสวยเพื่อนเอาเยอะอยู่เพื่อนเอาเยอะอยู่
เฮ้ย อาจจะบอกเฮ้ยอะปะเฮ้ย
ลุมมันลุมมันเอ้ยเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยเอาจัด เอ้ยอีน่าต้องมาลำแล้วจังหวะนี้อ่ะไม่
ตูเลนตัวเล 92เมื่อกี้ดุไปหน่อยอ่ะ 1-4 <laughs> ไม่ไหว แรงเกิน
แอบมองอยู่
ตอนนี้ก็ตีได้อย่างเงี้ยบนโชว์ขวาโชว์ carry มาคนเดียวไม่ได้ เสี่ยงไป
โอเคค่ะ
แล้วก็เวลาได้ก๊อตอะไรเงี้ยก็พยายามอย่าดันกลาง <laughs> แต่ก็หลายๆคนไม่รู้เพราะว่าจริงๆอ่ะให้ก๊อตมันเดินช้าๆดีที่สุดอย่างเงี้ยบางคนชอบดันกลางเงี้ย
อืม อืม เอ้ยเนทคิดเหมือนกันเลยเป็นเนทจะไม่ค่อยตีคีปกลางเวลามันจะเดินเว้ยเพราะว่ามันจะเดินเร็วมากแล้วมันจะเดินนำคีปบ้านเรา
อืมใช่
แบบแล้วไปปุ๊บอะฝั่งนู้นเขาจะรีบเคลียร์ dark ได้อะไรเงี้ยแล้วแบบ
เราไปทำขวาทำซ้ายอะไรเงี้ยดีกว่า
อืม เฮ้ยเอาจริงๆนี่ พี่ท็อปเหมาะที่จะเป็น เกมเมอร์แล้วเนี่ย
อืม
ไกด์ดีจัด
An enemy has been defeated.
ได้
เฮ้ยมีคนจริงจัง gaming
<laughs> นี่ไงจะตุย
โอ้สู้เขาทาชิก็แค่น้ำจิ้มเออ
โอเค อืม
สุดจัด เฮ้ยอีน่าผมไม่ใช่ขนมอีกต่อไปแล้วนะครับ
จะได้อ่ะ อดเล่นตาที่สองเลย
ผมมีเกาะแล้วนะครับ เฮ้ยเอา
ได้บอลไปเลย
ยอมแพ้ทันเปล่า
นี่ เกิดยอด
เย้ เอ้ย
อืม
ขอบคุณนะคะที่แบกแบกจริง
ได้เสมอครับผมเอาว่ะ MVP ด้วยเนี่ย
อืม เฮ้ยเราก็มีความแบบ <laughs> ขิงเบาๆนะ
อ้าว ก็ต้องขิงนิดนึงอะ
เรา เราไม่พูดขิงเบาๆอุ้ยขอบคุณมากนะคะถ้าเดี๋ยวนี้ไปรีวิวให้นะ
อืม
โอเคค่ะถ้ามีอะไรถามมาถามได้ตลอดเลยนะคะ
ครับครับ
โอเคค่ะ bye bye ครับผม
บ๊ายบายครับ
นี่เหมือนฉันเป็นบอสป่ะเอ้ยเหมือนฉันเป็นเกมเมอร์ป่ะเธอต้องพูดอะไรสักหน่อยไหม
อ๋อ อ๋อต้องพูดยังไงอะผมไม่รู้ผมไม่เคย
ฉันงง เอ้ยไหนลองพูดหน่อยดิคนมันเล่นเกมจบแล้วอ่ะ
ผม อ๋อ อ๋อ ก็ขอบคุณบอสมากนะครับก็ไว้เล่นกันวันหลังนะฮะ
เอ้ย
<laughs> อะไรประมาณนี้ปะ
โอเคค่ะเอ้ยได้ได้
โอเคครับไว้ออเดอร์มาใหม่นะครับ ครับผม
เอ้ยต้องอย่างนี้ได้เลยค่ะบ๊ายบาย
อืม อ่านสคริปต์มาได้อยู่แล้ว
เอ้ยจริง ไปละ
โอเคครับสวัสดีครับ เขาไม่รู้ใช่ไหม <laughs> โอเคโอเคโอเค ครับก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการรับงานของการเป็นเกมเมอร์ของดอยในวันนี้นะก็เป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่านะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้นะ Lita ครับเขามีของมาแจกให้คนที่ติดตามช่องดอยนะครับแค่โหลดแอป Lita ใต้คลิปนะแล้วก็กดค้นหาแอปนะกรอกชื่อตามนี้นะครับเป็น Doyser นะครับเติม L เข้าไปนะแล้วก็มีสิทธิ์หมุนรับวงล้อกิจกรรมนะครับลุ้นรับรางวัลมากมายนะครับอย่าลืมมาเจอกันใน Lita นะครับเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน